ทำไมหมอถึงสนใจงานเติมไขมันคลิปนี้ เป็นจุดเปลี่ยนของความมหัศจรรย์ของการเติมไขมันที่หมอทึ่งใช้คำนี้ละกันนะคะ ไม่โฆษณาเกินจริง ไม่โฆษณาอะไรแค่เล่าประสบการณ์นะคะ คลิปนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นหมอเริ่มใช้ Water Jet Lipo แล้วนะคะ เป็นเครื่องมือที่เก็บไขมันเนาะก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะติดต่อหมอมา ตอนนั้นน่าจะปี 2018 ปีนี้ปีเท่าไหร่ละ 2025 7 ปีที่แล้วหมอก็เติมไขมันมาพักหนึ่งละ จุดที่เริ่มใช้ Water Jet Lipo เนื่องจากว่าเราเติมมาสักพักหนึ่ง 4-5 ปีผ่านมา การเติมไขมันเนี่ยเราก็ advance ขึ้นไปอีกอยากจะเติมตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหน้าอก หมอพบว่าการทำ Coleman technique โดยการใช้มือเก็บอะโดยการทำวิธี gently มันจะมีวิธีของมันเดี๋ยวใครอยากรู้คอมเมนต์เอาไว้ Coleman คืออะไรคะหมอหมอจะรีบมาตอบเลย หมอชอบตอบคำถาม อย่างนี้แล้วหมอก็เก็บขึ้นมา แล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์ที่หมอเคารพก็มาขอเซลล์ไขมันหมอไปหมอก็ขออนุญาตคนไข้เรียบร้อยเซ็นกันเรียบร้อยว่าเราเอาไปใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะคะ ก็เอาไปเรียบร้อย แล้วในวันนั้นน่ะผ่านไปสักแบบเดือนนึงมั้งคะ ทางเลขาของอาจารย์ก็โทรมาว่าขอเชิญหมอไปเป็น speaker เรื่องนี้หน่อย ADS เพราะว่าเขาพบว่าเซลล์ไขมันที่หมอเก็บอะค่ะ มันมีตัวสเต็มเซลล์ที่ชื่อว่า ADS เนี่ยเยอะมากเลย อยากจะให้ไป sharing เทคนิคเพื่อการศึกษาแล้วก็การต่อยอด หมอก็จึงได้ไปพูดเรื่องนี้ เรื่องวิธีการเก็บอะไรต่างๆ นานาอย่างเงี้ยนะคะ ว่าเก็บยังไงให้ได้เซลล์ที่มีประสิทธิภาพ ใช้งานได้มีประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สำหรับโอกาสดีๆในวันนั้นทำให้เรารู้จักกับงานของการเติมไขมันมากขึ้น คุณประโยชน์ของการเติมไขมันมากขึ้น แล้วก็การนำเซลล์ไขมันไปใช้เนี่ยได้มากขึ้นนะคะ ว่ามันมีประโยชน์ไง เพราะว่าในงานนั้นเนี่ยมันไม่ได้ว่าเป็นการที่เราไปพูดเราฝั่งเดียวไง มันเป็นงานเกี่ยวกับการสเต็มเซลล์จากไขมันน่าจะเป็นแบบงานประชุมแรก ๆ ของเอเชียเลยอะนะคะ แล้วเราก็ได้ไปคุยในเรื่องนี้กัน เราก็ได้เจอคุณหมอท่านอื่นที่เขาใช้งานมาที่ advance กว่าเราใช่ไหมการเป็นแพทย์เนี่ยนอกจากประสบการณ์ที่เรามีแล้วเนี่ยการ sharing กับคุณหมอท่านอื่น โดยเฉพาะคุณหมอที่มีประสบการณ์มากกว่ามีความสำคัญค่ะ จะทำให้เราพัฒนาแล้วก็ความคิดของเราองค์ความรู้ของเราเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ เราต้องเรียนรู้จาก experience ของคุณหมอท่านอื่นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เขาเจออันนี้มาโอ้ย you อย่าไปทำนะมันไม่ดีเลย หรือว่าเฮ้ยอันนี้เขาทำมามันดีมากเลย you ทำสิ เราจะได้ sharing experience กันเพื่อประโยชน์อันสูงสุดของคนไข้นะคะจ้ะและเช่นเคยค่ะ ใครสนใจในงานเติมไขมัน ในงานดูดไขมันเล่าสนุกลุกนั่งสบายสไตล์หมออ้อมนะคะ หมออ้อมก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ